ตอนนี้ก็มีบางส่วนอ่านี่เริ่มเริ่มเริ่มมีสุกแล้วครับท่านผู้ชม นี่เริ่มเรื่องเรื่องแล้วท่านผู้ชม เริ่มเรื่องเรื่องแล้วครับ ก็ถือว่าชัดเจนสวยงามครับเงาะนี่ก็ได้กินมาไล่รุ่นแล้วท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมสน เดอะสะตอนุ่มตายสไตล์ลูกทุ่งเรียบง่ายสไตล์ลูกทุ่งมีกินมีใช้มีความสุขกับผม วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำท่านผู้ชมนะครับสำหรับใครที่มีพื้นที่ ที่น้ำท่วมถึงนะครับปีละหลายๆครั้งหรือว่าจมน้ำ ที่ละหลายๆวันนะครับว่าควรจะปลูกต้นไม้อะไรดีถึงจะอยู่ได้นะครับเดี๋ยวเราไปชมครับ ผมได้ทดลองไว้สี่ปีห้าปีแล้วครับ ทดลองปลูกต้นไม้ไปหลายอย่างครับ เดี๋ยวนี้จะไปดูต้นไม้ที่มันเหลือและมันอยู่ได้ครับ ก็แนะนำให้ท่านผู้ชมปลูกตามครับไม่เสียหายครับแล้วก็ได้รับผลประโยชน์แน่นอนครับผม ไปติดตามครับผม ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมพื้นที่สวนของผมนะครับ ตอนมาซื้อแรกๆมันเป็นพื้นที่ ทางน้ำครับถ้าพูดง่ายๆคือเป็นมาบครับเป็นมาบคือทางน้ำไหลครับ ทางน้ำไหลแล้วก็ผมก็ได้ หยอกลองครับหยอกลองเป็นสวนผสมนะครับเขามีการขุดคู ขุดคูแล้วก็ ทดลองปลูกต้นไม้ไปหลายอย่างครับ ทีนี้ผมจะแนะนำว่า อะไรควรปลูกอะไรไม่ควรปลูกนะครับผม ครับส่วนส่วนนี้ผมเคยปลูกมะพร้าวน้ำหอมครับท่านผู้ชมเต็มแปลงเลยครับ มันก็อยู่ได้สักพักนะครับแต่ว่าพอน้ำท่วมและไล่ครั้งข้าวนี่ครับมันก็เริ่มตายแบบนี้นะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็จะเหลือเห็นอยู่ไม่กี่ต้นครับท่านผู้ชม ก็จะเหลือเห็นอยู่ไม่กี่ต้นครับ ถ้าถามว่าแนะนำให้ปลูกไม้ผมก็ไม่แนะนำเลยครับ นี่ก็เพิ่งเอาเปล่าเปล่าเบาเปล่านักนะครับเปล่าแกงมาลงไว้ กระลุนอีกทีว่ามันนี่รอดไม่รอดนะครับแต่เบื้องต้นน่ะเปล่าน้ำหอม ของผมตายมาเลย อาจจะเพราะว่าดินตรงนี้เป็นดินเหนียวกันครับช่วงช่วงนี้เป็นดินเหนียวกันแต่แต่ว่าถ้าไม่ใช่ดินเหนียวผมว่าก็น่าจะรอดอยู่นะครับท่านผู้ชม ทีนี้ก็มาดูโซนนี้ครับที่ผมทดลองไล่ไล่ยางครับ ก็นี่เป็น ส้มโอครับท่านผู้ชม ส้มโอนี่ก็ถือว่า ขึ้นงามใช้ได้เลยครับแต่ว่า ไอ้นี่เมื่อก่อนผมก็ปลูกอยู่โซนนู้นเลยท่านผู้ชม ปลูกอยู่โซนต้นมะพร้าวครับ ก็สร้างปีครับท่านผู้ชมมันไม่ขึ้นเลยครับ ที่โมเขาได้ ผมก็เลยย้ายมาปลูกโซนนี้ครับ ตรงนี้อาจจะไม่ใช่ดินเหนียวนะครับข้างล่าง เออมันเริ่มโตครับ เริ่มโตแล้วก็เริ่มสวยงามครับท่านผู้ชม ผมก็หวังว่าน่าจะ ให้ผลผลิตได้ครับท่านผู้ชมตอนโอตอนนี้นะครับ อายุมัน สี่ปีได้แล้วผมว่านะครับปลอไปทดลองตรงนู้นอยู่สักสามปีได้ นะครับแล้วก็มีงอครับ งอก็อยู่ได้นะครับท่านผู้ชมสำหรับพื้นที่ที่น้ำท่วมขังถึงนะครับ งอผมปลูกไว้ที่เพียงเดียวต้นมันไม่ค่อยเยอะนะ แล้วก็ให้ลูกตลอดเลยครับท่านผู้ชม ปีนี้ก็กำลังเป็นลูก ใช้ได้ครับท่านผู้ชมผมปลูกไว้สี่ต้นตรงนี้ นะครับมีงออยู่สี่ต้น แล้วก็เพิ่งลงไม้ไปลาวนะครับ เพิ่งลงไม้ไปลาวอีกสองสามต้นนะครับ ก็มีทดลองทดลองปลูกเงาะนะท่านผู้ชม แล้วก็มีลาทุดที่เพิ่งทดลองปลูกไปก็จะเป็นฝรั่งกิมจูครับท่านผู้ชม ฝรั่งกิมจู นะครับฝรั่งกิมจูนี่ครับผม ว่าเป็นพืชที่น่าสนใจที่เพื่อแล้วครับท่านผู้ชม เพราะว่ามันให้ผลผลิตได้ตลอดปีครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยฝรั่งกิมจูนะครับ ฝรั่งกิมจู ถือว่าค่อนข้างค่อนข้างพ้านะครับตอนนี้ตอนมันไม่เยอะมากครับท่านผู้ชมแต่ว่าเป็นลูกดกมากครับ ก็มีบางส่วนก็มาโหมาเก็บไปขายอยู่บ้างแล้วนะแต่ก็ไม่ได้ไหวเยอะครับ เพราะว่า ตอนมันได้ตายนะตอนมันไม่ทันแข็งแรงที่นะครับ แล้วก็มีก่อนหน้านี้ก็ได้ปลูก มังคุดครับ มังคุดนี้ไม่ตายครับท่านผู้ชมแต่ว่าก็ไม่ไม่โตครับ ไม่ตายแต่ไม่โต ก็ก็ไม่ไม่แนะนำครับไม่แนะนำ ครับนี่ก็เงาะเหมือนกันครับเงาะ เงาะนี่ก็ต้นใช้ได้ครับ แต่ปีนี้ต้นนี้ไม่ติดโรคที่นะ ไม่ติดลูกไม่ใช่โรคนะท่านผู้ชมไม่มีลูกก็คือผลผลิตครับ อันโรคกันอีกอย่างหนึ่ง คือเงาะนี่ถือว่าพลาดเลยท่านผู้ชมตอนมันอาจจะไม่โตเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ปีที่แล้วครับก็ได้ทดลองปลูก เป็นมะม่วงครับ มะม่วง เถาว่ายไหมหรือว่าเคี้ยวเถาไว้แต่อย่างผมจำชื่อพันธุ์ไม่ได้เลยครับท่านผู้ชม ก็ถือมันอยู่ได้ครับถือว่าค่อนข้างสวยงามเลย ครับตอนค่อนข้างโตเลยท่านผู้ชม ก็ถือมันอยู่ได้ในพื้นที่น้ำท่วมครั้งนะครับมันไม่ตาย นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยมะม่วงก็อยู่ได้ ครับ แล้วก็มีนี่ด้วยครับเคยทดลองปลูก ครับเป็นจำปาดาครับท่านผู้ชม ซื้อจำปาดามาสามสี่สายพันธุ์ ครับทดลองปลูก ไอ้นี่ก็ไล่ปีแล้วกันสามปีได้แล้วครับไม่โตเหมือนกันท่านผู้ชม จำปาดานี่ก็ไม่โตเหมือนกันครับแต่ก็ไม่ตายที่นะ แต่ว่าก็ เหลือตอนเดียวนี้นะตอนนี้ซื้อมาประมาณสามสี่ตอนสี่ตอนห้าตอนไหนแหละ ก็เหลืออยู่ตอนเดียว อันนี้ก็ไม่แนะนำครับ นี่ไม่แนะนำเลยนะครับ ชมไปเลยๆครับท่านผู้ชมคือตอนนี้จะให้ผลผลิตแต่ว่าค่อนข้างจะชัดเจนที่สุดนะครับท่านผู้ชม ก็จะเป็นฝรั่งกิมจูนะครับ แล้วก็เงาะ ครับเงาะคือได้กินแน่นอน แล้วก็แต่ลงไม้ก็คือมีพวก มะม่วงมะม่วงนี่ก็ต้น ใช้ได้อยู่ครับต้นใช้ได้ต้นสวยอยู่ก็ถือว่าไม่ไม่ขี้เละครับ มีตอนนี้ครับผมแกงไหวลูกครับมันก็ติดลูกแล้วเหมือนกัน มีลูกอยู่ ผมจำไม่ได้ว่ากระเทยอะไรสักอย่างผมจำพันไม่ได้แต่มันใช่ไหม เอ่อมีติดลูกบ้างครับ คือปลูกแบบปล่อยทิ้งนะครับจนไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรนะ เออไม่พูดพิษครับไม่ได้ใส่ยาฆ่าแมลง ไม่ได้ใส่ยาฆ่าแมลงนะครับ ปลูกแบบปล่อยทิ้งไปเลยนี่ สงสัยจะมีนอนมากินใบแล้วครับท่านผู้ชม น่าจะเหลือมีมีนอนแล้วครับนี่ หรือว่าละแน่นอนเลยผมว่า มันแหละครับ ละละใจเสียแล้วท่านผู้ชม ไม่รู้จะอยู่ได้นานสักเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวไปหาวิธีป้องกันอีกทีนึงครับท่านผู้ชม นี่ครับก็ ลงจุ่มส้มโอควรลั่งเลยครับส้มโอควรลั่งไป สองสามตอนก็ถือว่าอยู่ได้นะครับแต่ว่า ผลผลิตจะเป็นยังไงนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะท่านผู้ชมก็ต้องคอยติดตามกันอีกทีหนึ่งครับผม ครับแต่ส่วนที่ ให้ผลผลิตดีสุดก็คืองอกับฝรั่งกิมจูครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เป็นเยอะนะท่านผู้ชมครับแต่ว่า ฝนมันตกชุกครับมันก็เลยค่อนข้างแตกซะเยอะครับ ตอนนี้ก็มีบางส่วนอ่านี่เริ่มเริ่มเริ่มมีสุกแล้วครับท่านผู้ชม นี่เริ่มเรื่องเรื่องแล้วท่านผู้ชม เริ่มเรื่องเรื่องแล้วครับ ก็ถือว่าชัดเจนสวยงามครับเงาะนี่ก็ได้กินมาไล่รุ่นแล้วท่านผู้ชม ก็ถือว่าเป็นตัวที่ทดลองปลูกลำดับเล็กๆครับท่านผู้ชม แล้วก็ถือว่ามันไม่เสียหายไม่เสียดายนะ ไม่เสียหายไม่เสียดายกับทดลองปลูกไปขายผลผลิตอยู่นะครับต้นนี้ค่อนข้างเยอะเลยท่านผู้ชม ลูกเต็มต้นเลย ครับก็ถือว่าผ่านๆเลยครับลูกนี้ เออตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านเลยสำหรับตอนนี้ ลูกเยอะลูกเยอะนะครับบางตอนตอนนู้นก็มีขายไปบ้างเหมือนกันครับ แล้วก็ผมก็เคยทดลองปลูกเป็น เอ่อ ตรงนี้เคยปลูกเอ่อพุทรานมสดครับท่านผู้ชม เคยทดลองปลูกพุทรานมสดไป นะครับผมเพิ่งฟันตอนมันทิ้งไปนี่ครับต่อต่อมันยังอยู่เลยครับ มันก็ติดลูกครับดอกก็ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันแรงครับ แมงมอนทองมันก็ใช่ผลผลมันนะครับ มันก็ไม่ค่อยโอเคผลมันไม่สวย นี่ก็ต้นมันก็ไม่ค่อยโตสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าดอกมันออกค่อนข้างดี นะครับ ดอกมันออกค่อนข้างดี อ่าผมทดลองมั่วๆไปเลยครับนี่ก็คือเป็น ดอกของพุทรานมสดครับ เขาถือว่าไม่ผ่านเหมือนกัน ไม่แนะนำให้ปลูกนะครับ แล้วก็มี หน่อยหน้าครับหน่อยหน้าผมก็ทดลองปลูกเหมือนกันครับ ก็ไม่โตเหมือนกันนะผู้ชมไม่โต นะครับหน่อยหน้าก็ไม่โต หน่อยหน้านี่ก็ถือว่าไม่แนะนำเหมือนกันครับ แค่ทดลองอยากรู้ครับทดลองไปว่าอยากรู้มันนี่อยู่ได้ไหมนะครับ นี่ก็อีกอย่างนึงก็คือเป็นกระท้อนปุยฝ้ายนะครับ กระท้อนปุยฝ้ายนี่ก็ใบเหลืองนะผู้ชม ใบเหลือง ผมตัดโดยภาพรวมผมว่าก็ไม่น่าไม่น่าจะรอดเหมือนกันครับไม่น่าโตไม่น่า ไม่น่าผลผลิตที่ดีครับ ก็ถือไม่แนะนำนะครับผม อันนี้ก็ไม่แนะนำ นะครับแล้วก็ส่วนนู ที่แนะนำอีกอย่างนึงก็คือมะนาวครับมะนาวมันก็อยู่ได้ท่านผู้ชม ส่วนนูปลูกมะนาวไว้ค่อนข้างเยอะอยู่ แต่ว่าเสียดายว่ามันก็มีโรคมั้งนะครับโรคประจำ ตัวของมะนาวก็ค่อนข้างเยอะ โรคไปตายไปกับกินไปก็ไม่ไม่ไม่ได้ว่าเลย นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ก็อยากแนะนำประมาณนี้ครับผมครับท่านผู้ชมผมก็ได้พาชมสวนที่ผมได้ทดลองปลูกพืชชนิดต่างๆไปแล้วนะครับ ก็สรุปว่าพืชที่ผมแนะนำให้ท่านผู้ชมปลูกนะครับจะทำตามหรือไม่ทำตามไม่ว่ากันนะครับก็มีอยู่สี่อย่างนะครับสี่ชนิดนะครับชนิดแรกที่ผมปลูกแล้วได้ผลผลิตนะครับก็คือเงาะโรงเรียนนะครับ เงาะโรงเรียนนี้ผมได้ผลผลิตมาลองสร้างปีเลยครับถือว่าผลผลิตได้ค่อนข้างดีครับแล้วก็มันทนทนน้ำน้ำน้ำท่วมครั้งนี้มันไม่ตายครับ แล้วก็ลำดับที่สองนะครับที่เพิ่งลงไม้ก็คือฝรั่งกิมจูครับ ฝรั่งกิมจูนี่ก็เป็นพืชที่น่าปลูกครับเพราะว่าจะให้ผลผลิตได้ตลอดปีครับแล้วก็มันทนน้ำเหมือนกันครับผม แล้วก็ลำดับที่สามนี่ก็มีมะม่วงครับมะม่วงเนี่ยเพิ่งลงมาเหมือนกันครับโดยโดยรวมก็ถือว่าต้นมันโตค่อนข้างดีครับ แล้วก็เริ่มให้ผลผลิตนะครับถ้าว่าไม่มีศัตรูพืชรบกวนแต่ก่อนนี่ผมว่าก็น่าจะให้ผลผลิตที่ดีนะครับ แล้วก็ลำดับที่สี่นี่ครับก็จะเป็นพวก อ่าส้มโอครับส้มโอ ทับทิมสยามควนลังอะไรก็แล้วแต่ครับอันนี้ก็ปลูกได้ครับมันก็อยู่อยู่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเพียงแต่ว่าช่วงหน้าน้ำนะครับผลผลไม้พวกนี้ครับเราก็ไม่ควรก็มาบุกนะครับช่วงน้ำท่วมถึงเนี่ยเราจะไม่ควรมาเดิน ในสวนนะครับเพราะว่าเราจะไปเหยียบรากฝอยมันนะครับ มันอาจจะช้ำมันอาจจะเป็นแผลนะครับแล้วรากมันจะอาจจะหนาวได้นะครับผลไม้ที่ผมปลูกแล้วไม่ไม่ถือว่าตอบโจทย์นะครับทดลองแล้วไม่ผ่านนะครับ
ส่วนผล
ก็จะมีพวกขนุนจำปาดา อ่าพุทรานุ่มสดนะครับหน่อยหน้าแล้วก็ต้นปุยฝ้ายนะครับแล้วก็มะพร้าวน้ำหอมนะครับแต่ว่ามะพร้าวน้ำหอมมันอาจจะเพราะผมปลูกในโซนที่มันเป็นเหนียวนะครับมันก็เลยตายค่อนข้างเยอะนะครับ ผลไม้พวกนี้ปลูกแล้วไม่ work ครับไม่ work ถึงถึงตอนมันจะอยู่ได้แต่ว่ามันไม่โตครับมันการเจริญเติบโตมันไม่ดีครับ อันนี้ก็ไม่แนะนำให้ปลูกครับผม ก็ถือว่าประมาณนี้ครับที่อยากแนะนำท่านผู้ชมนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับฐานที่มีพื้นที่ที่น้ำท่วมขังถึงนะครับ จะเอาวิธีการของผมไปทดลองดูไปลองปลูกดูไปลองปลูกดูนะครับก็ก็ได้นะครับแต่ไม่ไม่ทำตามก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ถ้าอยากจะทำแล้วมองถึงว่าเราพอมีรายได้นะครับ พอมีรายได้มาจุนเจือจุนเจือครอบครัวครับ ก็แนะนำให้ปลูกเป็นฝรั่งกิมจูแล้วกันครับท่านผู้ชม ฝรั่งกิมจูลงทุนไม่กี่เดือนครับสี่ห้าเดือนก็เริ่มออกผลผลิตแล้วครับ เพียงแต่ว่าเราต้องไหวให้ต้นมันแข็งแรงสักนิดนึงนะครับ กลับมาห่อมา เก็บเกี่ยวลูกนะครับเอาไปขายได้แล้วก็จะให้ผลผลิตได้ตลอดปีครับแต่ว่าเราก็ต้องขยันสักนิดนึงนะครับปลูกทิ้งไว้ ทำไมโอ้นี่ก็ไม่ได้กินเลยนะครับฝรั่งกิมจูเพราะว่าแมลงวันทองมันจะมาใช้หมดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับที่อยากแนะนำท่านผู้ชมนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ต้องลากันไปก่อนลาวคลิปหน้าอีทำอะไรให้ท่านผู้ชมเล่เราก็คอยมาติดตามกับผม ก็วันนี้ก็สวัสดีครับผม